สวัสดีจ้า พี่นิดจะมาพาโปรแกรมจิต ให้เราโชคดีทุกด้านของชีวิตค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่คิดบวก ไว้ก่อน เราก็จะอยู่กับปัญหาแบบนั้นละจ้ะพี่น้องให้เราค่ะนะตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนที่เราจะจับโทรศัพท์ ให้เราขอบคุณนะ ในใจก็ได้ถ้าเราไม่จับร่างกายของเรานะ ถ้าจับร่างกายก็จะดีมาก ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ จิตวิญญาณของฉัน จิตใต้สำนึกของฉัน ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณหูที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณตา ที่ช่วยให้ฉันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ตั้งแต่เด็กยันโต ขอบคุณ ปากของฉัน น้ำเสียงของฉันไพเราะมากๆ ขอบคุณปากที่สวยงาม ปากนี้จะพูดแต่เรื่องราวดีๆ ไม่พูดไม่ดีแล้วนะ ไม่โกรธไม่โมโหแล้วนะ จะอารมณ์ดีให้ได้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเรา ฉันจะทำนิสัยให้ดี ทำนิสัยให้น่ารัก เพื่อครอบครัวจะได้มีความสุขความเจริญ จากการที่ได้มีฉัน ฉันจะเป็นลูกที่ดีของแม่ ฉันจะเป็นแม่ที่ดีของลูกนะแล้วคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณก็โปรแกรมจิตตามนั้นเลยนะ ขอบคุณหัวใจของฉันที่วันนี้ยังเต้นตุบๆอยู่ ขอบคุณนมทั้งสองข้างอย่างน้อยก็ยังมีนมอยู่นะ ทั้งสองข้างไว้ให้ฉันให้ลูกได้ดื่มกิน ไว้ให้มีนมสวยๆเอาไว้โชว์ ขอบคุณระบบมดลูกของฉัน ที่สมบูรณ์แบบตับไตปอดม้ามลำไส้ที่บดย่อยอาหารได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ยังทำงานได้ปกติทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณกระดูกนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณกระดูกที่ต่อกันได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณฝ่าเท้าที่นำพาฉันไปทุกพื้นที่ ไม่ว่าฉันจะไปพื้นที่ใดก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉันขอบคุณลมมากเลยนะ ลมเย็นมากนะ ขอบคุณแขนทั้งสองข้าง แขนเนี้ยที่มือเนี้ยขอบคุณแขนนะที่จับไปอันนี้ <laughs> อ่ะนะขอบคุณมือนี้ขอบคุณมือนี้ ที่ไม่ว่าฉันจับอะไรอ่ะ ก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง ขอบคุณมือเนี้ย ที่สร้างตัวเองให้มีชีวิตดีขึ้นได้ทุกวัน แล้วก็สร้างผู้อื่นได้มีชีวิตดี มีความสุขรอดร่ำรวยไปกับฉันเยอะแยะมากมาย ขอบคุณจิตวิญญาณนี้สมองมือนี้ที่สามารถปั้นคนให้แบบ ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ช่วยคนมีความสุขมีสติปัญญาดี มีเงินมีทอง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ มีรายได้ดีๆเลี้ยงดูตัวเองรอดเลี้ยงดูครอบครัวได้รอด ขอบคุณ ที่วันนี้อ่ะ ที่ทำให้ฉันสุขภาพดีมีครอบครัวที่น่ารัก สุขภาพดี มีแต่คนรักเมตตาอุปถัมภ์ในสิ่งที่ฉันทำ แล้วทีนี้หลังจากที่เรารู้สำนึกรู้คุณเราเห็นคุณค่าตัวเองแล้วว่าเฮ้ย เราเนี่ยมันมีคุณค่ามากพอที่จะแบบ ทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นอ่ะ พอเรารู้แล้วเฮ้ยแม่ง ถ้าวันนี้ไม่มีตัวเราก็คงไม่มีในสิ่งที่คุณต้องการ วันนี้เราต้องรักตัวเองก่อนอันดับแรกค่ะ เราต้องรักตัวเอง บอกเหมือนพี่นิดมาแบ่งปันให้ทุกคนพี่นิดก็ได้ค่ะนะพี่ก็ได้คุณค่าในตัวเองแล้ว พี่นิดก็ให้คนอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ดูสีเรือพี่น้อง นี่ เวลาเรามาไปเที่ยวไหนไปไหนมาไหนก็ขอบคุณพระแม่ธรณีนะ ที่ให้หนูมามีวิวสวยๆอัดตรงไหนก็ได้ บนโลกใบนี้ขอบคุณแม่น้ำคงคาสวยงามเย็นเย็นสบาย ขอบคุณลมที่เย็นสบายนะนะ ขอบคุณ องค์พ่อพระสังกัจจาย องค์พ่อพิฆเนศที่รักหนูไปไหนมาไหนไปด้วยกัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ คอยคุ้มครองหนูอยู่รอดปลอดภัยค้าขายอะไรก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยบังเกิดโชคลาภประสบความสำเร็จทั้งปวง อันนี้คือคำโปรแกรมจิตที่เราต้องโปรแกรมจิตพี่นี่เจอใบอันนี้เรา เอาไปให้เด็กน้อยเล่น เด็ดเอาใบนี้ให้เด็กน้อยเล่นก็พี่น้อง ก็เจ้ามา <laughs> หมาตัวนี้มันมาแล้วไปหันเฮา หมาสองตัว ลมเย็นคักเลย โอ้ยย้อนเด็กน้อยมันอยากมานำเนาะพี่น้องพ่อมันห้าม ทีนี้เราเป็นคนหนึ่งที่แบบ พ่อแม่เลี้ยงมาแบบไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะ อยากไปไหนก็ได้ไปอ่ะ ไม่ต้องมีใครมาบังคับแหม เพราะมันพามาลูกมาเนี่ย มาหาอัดคลิปอันลง YouTube เอ้ยไปเอาหยังแม่ ใหญ่งัวติ ได้หมามันนำมาแล้ว เลี้ยงงัวมันสบายเลยเพิ่นตากแดดดีนะมันมีน้ำให้กินนะ ช่วยใกล้ เก็บใบนี่ ไปให้เด็กน้อย เอิ้นแม่เบิดเอิ้นว่าเอื้อย เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ สมมติว่าวันนี้นะพี่น้อง ต่อให้ค้าขายก็ได้เงินท่อส่ำบ่แตกต่างกัน ต่อให้ทำงานประจำก็ได้บ่แตกต่างกันดอกจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เฮาก่อไว้คือว่าหนี้สินนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องค่อยๆ แก้ ต่อให้เฮาใจร้อนไป มันก็บ่แก้ปัญหาได้มื้อสองมื้อดอกจ้าพี่น้อง แก้เป็นหลายปีพุ้นล่ะพี่น้อง ก็ต้องเชื่อว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้เนาะ พี่ก็เชื่อว่าสักมื้อหนึ่งพี่ก็สิเฮ็ดได้คือกัน พี่ก็อยากเจอแต่เรื่องราวดี อยากเจอคำพูดดีๆ ให้กำลังใจกัน แบบนี้ดีกว่า ดีกว่าเราไปอยู่กับสังคมที่แบบว่า เขาเจ้าเฮ็ดหยังกะมีแต่ว่าคนแบบนี้ก็บ่อยากอยู่ใกล้ เจ้าของคือกัน คันเวลาว่าคนอื่นก็บ่อยากว่าดอกจ้ะ มันก็เฮ็ดให้เขาทุกข์ใจคือกันนั่นแหละ สองมุมนะพี่น้อง นี่ล่ะ วิธีการคิดบวกแล้วก็โปรแกรมจิต ขอขอบคุณวันนี้ที่ทำให้ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองนะ ไปอัดคลิปตรงไหนก็ได้ ที่ฉันไม่เคยอัด ฉันอนุญาตให้ตัวฉันออกหน้ากล้อง ฉันอนุญาตให้ฉันไลฟ์สด ฉันอนุญาตให้ตัวฉันมีเป็นยูทูบเบอร์นะ ที่มีคนติดตามเป็นล้านๆ คน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันนะ ดังในด้านดี ดังเพื่อมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวรอด แล้วก็ช่วยเหลือสังคม ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเราคนเดียว เรายึดมั่นเลย ถือมั่นเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ทำเพื่อคนอื่นด้วยนะ แล้วก็ไม่คาดหวังอะไรจากใครทั้งนั้น เราก็สบายใจแล้ว ทางพุ้นเพิ่นจะเป็นภูเขาประเทศลาว บ่มีหยังให้เก็บเลยพี่น้อง อุตส่าห์ว่าสิมาเบิ่งผักเก็บ บ่มีหยังเลย ผักปงผักป่าก็บ่มี <laughs> ทางพี้ค่อยมีหญ้าหลายแล้ว น่าสิมาลามแถวพี้ ทางพุ้นละบ่มีหญ้า สวดเข้าไว้จ้าพี่น้อง สัมปติฉามิ นาสักสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปรายันติ เฮ็ดให้มัน พี่รู้สึกเลย สวดคาถาเงินล้านแล้วพี่น้อง เงินคือเหลือพี่น้อง เหลือหลาย เหลือหน่อยก็ให้มันหลาย เหลือเถอะพี่น้อง เฮาสวดไปซุมื้อ สวดหลายๆ เงินแฮ่งเหลือ สมองเจ้าสิอยู่กับการสวด เจ้าสิบ่อยากซื้ออยากใช้หยัง สังเกตบ่ สำหรับผู้คนที่บ่มีเงินเก็บ ที่อยากมีเงินเหลือเอาไว้ปลดหนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ลองสวดเบิ่ง พอสวดแล้วมีเงินเหลือก็เอาไปเก็บใส่ธนาคารไว้ ก็บอกหลวงพ่อว่า ส่วนนี้หนูสิเก็บไว้ปลดล็อกชีวิตหนู ส่วนนี้สิเอาไว้ทำบุญเด้อหลวงตานะ คันว่าหนูสวดแล้วบอกเทวดาเพิ่นเนาะ คาถานี้เป็นเชื่อมต่อกับเทวดาได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซั้นนะ คันว่าเทวดาเจ้าขา คันหนูได้เงินมานี่เท่านั้นเท่านี้ หามาได้นี่ หนูสิทำบุญให้อยู่ซุมื้อเด้อ หรือว่ามื้อเว้นมื้อก็แล้วแต่ บ่ซั้นก็สินั่งสมาธิเอา ก็ขอให้หนูมีเงินเหลือเก็บแหน่ หนูสิเอาไว้ลงทุนซื้ออันนั้นซื้อนี่มากินมาใช้มาขาย หนูอยากรวย คันหนูรวย หนูรวยได้ หนูหาเงินเป็นแสนเป็นล้านได้ หนูก็สิแบ่งส่วนหนึ่งไว้บำรุงพระพุทธศาสนา พาเจ้าของไปทำบุญ พาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเฮ็ดบุญเนาะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวหนูรอดแหน่ ว่าจั่งซี้ ขอให้มีเงินเข้ามาแหน่ จั่งซี้เนาะ มามีเป็นจักหมื่นสองสามหมื่นแหน่ ว่าจั่งซี้นะ ก็ว่าไปนะ เวลาเว้าอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาลำบากอะอย่าทิ้งกันนะจ๊ะพี่น้อง พี่ก็บ่ทิ้งผัวหรอกจ้ะพี่น้อง อย่าถิ่มเขาจ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดเด้อ อันนี้เห็ดเบี้ยเด้ ถ้าเห็ดแบบนี้เห็ดเบี้ยเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนมันตกเห็ดมันเกิดเสย ถ้าเป็นเห็ดเบี้ย เบิ่งออก ข้อยเก็บเห็ดมาแต่น้อยจนใหญ่ ลมเย็นค่ะพี่น้อง เอาสาดมานั่งปูกินข้าวเลย แซ่บเปิ้นเลย ลมเย็นๆ สบายหู นี่ล่ะ ลูกตะ เดี๋ยวจะพาโปรแกรมจิตเกี่ยวกับลูกกับ แต่ก่อนพี่ก็ด่าลูกเหมือนกัน ทุกวันนี้ไม่ค่อยด่าเขาแล้วนะ พูดดีๆ กับเขาเอา ขอบคุณเขา บอกรักเขา ภูมิใจที่คือเขา คันแฮงด่าแฮงว่าเขา เขาแฮงบ่อยากเฮ็ดดีนะ ผู้ใดที่แบบอายุเท่าไหร่เนี่ยมาติดตามนะ ลองเปลี่ยนคำพูดเด้อแม่จ๋า ไม่ว่าพี่ๆ เพื่อนๆ จะอายุเท่าไหร่ ลองเปลี่ยนคำพูดกับลูกเราดูค่ะ ขอบคุณนะลูกนะที่เกิดมาเป็นลูกแม่ เป็นอภิชาตบุตรเด้อลูกเด้อ หากินขึ้นๆ เหมือนพี่แม่พี่นิดเนี่ย เวลาโทรไปหาเพิ่นแล้วเนี่ย แม่ พ่อไปขอโทษแล้วแล้ว ขอบคุณแล้วแล้วเนาะ แม่อวยพรให้นางแน่ นางสิขยันหาเงินเก็บเงินเด้อแม่ ให้นาง แล้วก็เราเคยเข้าจำศีล แล้วก็ให้เจ้ามีเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนเป็นแสนเป็นล้านเด้อลูกเด้อ สิได้มีเงินมาให้เลี้ยงแม่ เสร็จแล้วก็อธิษฐานไปเด้ อวยพรให้ลูกเฮาเนี่ย นี่ล่ะ เวลาสิเฮ็ด คิดอีหยัง คิดบ่ออกให้คิดถึงคำอธิษฐานที่แม่เฮาให้เฮา แม่พี่ว่าขอให้เจ้ามีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน กลับคืนสู่ถุงเด้อลูกเด้อ ลาวว่าจั่งซี้ ให้มีเต็มถุงน่ะ ลาวว่า นี่ล่ะ เฮาอย่าลืมคำอวยพรที่แม่เฮาอธิษฐานให้ ห่าลางแม่คนอาจจะบ่ได้อวยพรให้ลูกเป็นเนาะ ก็ลองฝึกเด้อจ้าพี่น้อง ลองฝึกเว้าดีๆ กับลูกแหน่ ถึงแม้ว่าเขาบ่ดีอะ แต่ว่าเฮาก็เลี้ยงให้เขาเป็นคนดีได้เด้อจ้าพี่น้อง อันสมัยสังคมแต่ก่อนนั่น เลี้ยงลูกแบบตีแบบด่าจนใหญ่ เนี่ย นิดก็เป็นคนถูกพ่อแม่เลี้ยงมาจั่งซั้น ทั้งโดนด่าทั้งโดนว่าจนใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่ดีดอกจ้า พี่นิดบอกเลยว่าคันบอกพ่อแม่ได้ว่าอย่าด่าอย่าว่าถ่อนนะ บ่มักนะคะ ก็สิบอกกับเพิ่นจั่งซี้ ถ้าเป็นเด็กน้อยแต่สมัยก่อนเนาะ นะ พอมาเรียนรู้เรื่องของวิธีคิดบวกเนี่ยค่ะ กฎแรงดูดกฎจักรวาลเนี่ยจ้ะพี่น้อง อยากให้คนไทยนี่เว้าดีกัน ฮักกัน ขอบคุณ สำนึกรู้คุณกัน ชมกันค่ะ ชื่นชม บ่แม่นเหลิงเด้พี่น้อง ชมได้แต่ไม่ใช่ชมจนมันเหลิง แบบหัวมันลงกินน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง ชมแบบ ขอบคุณน่ะนะ ขอบคุณนะลูกนะที่แบบอย่างน้อยก็แบบตื่นไปกรีดยางให้ ขอบคุณนะที่อย่างน้อยก็แบบ มึงยังมีชีวิตอยู่เถอะ อันไหนที่มันยังกรรมที่เขากำลังสร้างอยู่มันแก้ยังไม่ได้อะ ตัวอย่างเช่น ติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคนเรามันติดเหล้าแล้วบางทีอะ ใจเขาไม่ออกมันก็ออกยาก ถ้าใจเขารักตัวเองจริงๆ เขาจะออกได้ แต่ให้เราชมในข้อดีของเขาแหมจ้ะ ย่องในข้อดีของเขาที่เขาเฮ็ดให้เฮาอะ เขาสิมีกำลังใจสิเฮ็ดให้เฮาเด้ แต่ก่อนพี่นิดก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้าพี่น้อง พี่นิดถึงอยากมาซอยคนนี่ล่ะพี่น้อง พี่นิดถึงอยากมาแบ่งปันในเรื่องนี้ อย่างน้อยอะ มีคนมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนด้วยกันเนาะ ลองมาสอนวิธีการคิดบวกให้กับคนไทยด้วยกัน ครอบครัวของคนไทยในประเทศไทยเนี่ยจะได้มีความสุข บ่นินทาผู้ใดจ้าพี่น้อง เชื่อเบิ่งบ่พี่น้อง ลองมีคนไปนินทาเจ้าในทางที่บ่ดี เจ้าก็สิบ่มีความสุขคือกันล่ะจ้า แล้วเฮาไปนินทาเขา เขาก็บ่มีความสุขคือกัน อย่าไปดูถูกคน อย่าไป อย่างพี่นิดเนี่ย อยู่ในซอยเนี่ย เฮาบ่ค่อยได้ไปนินทาว่าร้ายผู้ใดเด้จ้าพี่น้อง ห่างเทื่อก็แบบ เขาก็เว้าเฮาเสีย ก็อาจจะมีบ้างนั่นล่ะ เราก็เคยแบบ ซุมื้อนี้อาจจะมีเคยเว้านั่นล่ะพี่น้อง ก็สิเซาเว้าแล้ว ก็สิบ่เซายุ่งกับผู้ใด บ่อยากฮู้อยากเห็น ก็สิบ่เว้าเรื่องไผแล้ว ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ซ่างเขาถ่อนนะ กรรมไผกรรมมันเนาะ สิเลิกยุ่งเกี่ยวกับคนแล้วนะพี่น้อง ก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเก็บเงินครอบครัวเจ้าของแล้ว ผู้ใดดีกับเฮา เฮาก็ดีกับเพิ่น ผู้ใดบ่ดีก็ซ่างนะ หีแม่มันจ้ะพี่น้อง เว้ากันแค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ภาษาบ้านอีข่อยก็เว้ากันจั่งซี้ล่ะนะ <laughs> ฮัก คันสิฮักนิดนะ ให้รักที่นิดเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องนะ คนเฮาก็ต้องฮู้ว่า บ่มีผู้ใดดีได้มาตั้งแต่เกิดหรอกนะ ก็ต้องฝึกเจ้าของจนกว่าเฮาสิเป็นคนดีได้ล่ะจ้ะพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ มี โอ้ย ลมเย็นคัก เอาลมเย็นมาฝากพี่น้อง มาอัดคลิป มาเอาวิวสวยๆ ฝากพวกเจ้านะ บ่อยากให้พวกเจ้าเบื่อ ผู้ใดมาติดตามก็อยากให้ได้วิวใหม่ๆ อยู่ตลอดเนาะพี่น้อง ปกติก็อยู่ห้องแม่นบ่ล่ะ นะ อันนี้มาธุระกับผัว มาก็มาแบบนะ มาแบบจำใจเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็มาเป็นหมู่เขาน่ะล่ะพี่น้อง ไปก็สิไปขยันหาเงินเก็บเงินละจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายนะ ก็ฝากนะช่องยูทูบไว้นะ อ้อมจิตอ้อมใจเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาแบ่งปันในเรื่องของนะ กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล วิธีคิดเด้อจ้ะพี่น้อง โปรแกรมเจ้าของไว้ว่าฉันมีนะ เงินเยอะ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีทรัพย์มาก เงินไหลมาเทมาเต็มถุงเต็มกระเป๋า ต่อไปนี้เฮาสิหาเงินได้หลาย เว้าจั่งซี้ล่ะ สมมุติว่าเฮามีหนี้เท่าใด เฮาตั้งเป้าหาเงินได้หลายกว่านั้น ต่อไปฉันจะหาเงินให้ได้เป็น 100 ล้าน ว่าจั่งซี้ แล้วฉันก็จะมีเงินเป็น 100 ล้าน แล้วบ่ต้องไปคิดถึงหนี้จ้ะ บ่ต้องไปเว้าคำว่าหนี้เด็ดขาดพี่น้อง เลิกนะคะ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีเงินเยอะ ฉันมีเงินเก็บเงินได้เยอะ เก็บเงินได้เป็นแสน เป็นร้อยล้าน พันล้าน แสนล้าน เว้าไปเปียงพี่น้อง เว้าคำพูดใหม่ สมองเขาบ่ฮู้ชีวิตความเป็นจริง ใต้จิตใต้สำนึกของเขานี่ หรือเทวดานี่เขาบ่ฮู้วิถีชีวิตมนุษย์เด้ เฮาต้องบอกสมองเนี่ยว่า สมมุติว่ามื้อนี้เฮามีหนี้อยู่ 500,000 แม่นบ่ เฮาบอกไปเลยว่าเฮามีเงิน 100 ล้าน ตอนนี้เฮามีทรัพย์สมบัติเป็น 100 ล้าน เงินที่ไหลมาเทมาหามาจากไสเก็บไว้เอาคืนเขา เก็บไว้เอาคืนเขา แล้วก็บ่ต้องคิดว่าเป็นหนี้ คือซะว่าคืนแบบบุญคุณที่เขาให้เฮามาอยู่มากินน่ะ แค่นั้นล่ะพอแล้ว คิดบวกไหมพี่น้อง คันบ่คิดบวก เฮาบ่ปลดล็อกได้เด้ เราต้องคิดบวกไว้ก่อน เฮาค่อยสิปลดล็อกได้จ้า เก็ตเนาะพี่น้อง เข้าใจ เข้าใจบ่ การคิดบวกนำพาให้เรามีเงินเยอะขึ้น มีเงินเอาเงินไปคืนเขาแหม จะได้มีเงินเหลือเก็บแหมจ้ะ หาได้ก็เก็บให้เจ้าของ ดูแลสุขภาพตัวเองก่อน มีปัญหาผิวหน้าก็ดูแลผิวหน้า ใช้สบู่ล้างหน้าแล้วก็มาขาย ก็เฮ็ดให้เฮามีรายได้หลายขึ้น อย่าคิดว่าพี่นิดมาขายของ พี่นิดมาซอยเหลือทุกคนค่ะ นิดอยากมาซอยให้ทุกคนน่ะมีรายได้หลายขึ้น มีผิวพรรณที่ดี นิดขายสบู่ล้างหน้า อยากสิมีทีมงานหลายหลายหลายเข้ามาหลายๆ รู้จักพี่น้องนะ เอาแบบแพ็คของตอบแชทบ่ทันพุ้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิค่อยสิจ้างคนมาแพ็คคอย แพ็คซอย ส่งซอยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ให้เฮาคิดบวกทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะ จนกว่าชีวิตเฮาสิดีขึ้น วันนี้ถ้าสามีพูดไม่ดีกับเรา อยากให้เขาพูดดีทำไง เราอธิษฐานจิตเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ช่วยให้สามีข้าพเจ้าพูดจาดีกับข้าพเจ้า น่ารักกับเรา อารมณ์ดี คิดดี พูดดี ทำดี ให้เขามีความคิดที่แบบอารมณ์ดีเหมือนชาวบ้านเขา อยากได้แบบใดก็อธิษฐานจิตค่ะ แล้วสิได้แบบนั้น คันบ่ได้ก็บ่ต้องไปสนใจค่ะ นิ่งๆ ผู้หญิงจงนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ แล้วก็หาเงินเป็นของตัวเองให้ได้ แล้วก็บ่ต้องไปสนใจค่ะ บ่ต้องไปสนใจอิหยังเขานักหนานะ ให้เจ็บแล้วจำนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ รักคนที่เขารักเราแหม รักคนที่คิดว่า เออ คนนี้ใช่อ่ะ สำหรับเราอ่ะ อยู่ใกล้ใครแล้วมีความสุข อยู่ใกล้ใครแล้วหัวใจตื่นเต้น คนนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่เฮาก็ได้นะคะทุกคน <laughs> นะคะ นี่ก็แจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ผู้ใดก็อยากจะมีแฟนที่ว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุขเนาะ อยู่ใกล้แล้วยิ้มหัวเราะกัน บ่แม่นว่ามาแต่ด่ากันว่ากันเนาะ บังคับแบบนั้นแบบนี้ บ่มีผู้ใดอยากได้แบบนั้นล่ะจ้ะ เฮ็ดงานก็คือกันค่ะ เวลาไปทำงานโดนบังคับมาก ก็บ่มีผู้ใดอยู่ได้โดน ก็ออกจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เขาก็อยากพี่ไปเฮ็ดงานโชคดีอยู่ เคยเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานถูกสไตล์อยู่ว่า เขาเจ้าก็สอนงานเป็นแล้วเพิ่นก็ปล่อยให้เฮาเฮ็ดโลดจั่งซี้นะ เฮ็ดอิหยังผิดเพิ่นก็บ่ได้ด่าต่อหน้าไผ เพิ่นก็ไปเตือนเฮา เพิ่นก็อบรมเฮาให้เฮาแบบมีสติดีจั่งซี้เนาะ พุ้นงัวก็มันไปพู้นพี่น้อง งัวเขาเจ้าไปบักไกลเด้ ไปพู้นไกลๆ พู้นนะ มีความสุขเข้าไว้ เพราะวันนี้เราโชคดีที่ได้ตื่นมา นะคะ อยากร้องเพลง อยากได้เป็นนักร้องนะจ๊ะพี่น้องนะ โชคดีแค่ไหนที่วันนี้ ที่เรายังมีลมหายใจ ขอบคุณเงิน ขอบคุณข้าว ขอบคุณพื้นแผ่นดินของฉัน ที่ให้ฉันได้ยืนอยู่ทุกวัน ขอบคุณรถของฉัน ขอบคุณแฟน ขอบคุณลูกของฉัน ที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆ มากมาย ที่เข้ามาหาฉันทุกวันทุกวินาที ทุกวันนี้ทั้ง YouTube ทั้งเพจ ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok มีคนติดตามมากขึ้นแล้วดีใจนะคะ คนติดตามนั่นแหละคือฐานเงินทองของเราที่กำลังจะไหลมาเทมาค่ะ บ้านรถของคุณอยู่กับคนติดตามนั่นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว คอแห้งแล้วหิวน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เอาน้ำมาดิ บ๊ายบายนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ พี่ก็จะพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขเท่าที่ตัวเองมีความสุขได้ แล้วก็มีสติปัญญาดีในทุกวันค่ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย